ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามเจ็ดและสี่ห้าจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลกและปะดังเบซาค่ะ เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี Ratchaburi เพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
รถด่วนพิเศษทักษิณรัฐสามหนึ่งนะครับกำลังเข้าสถานีโป่งวันนี้ช้าอยู่สักประมาณห้านาทีนะ ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนผู้โดยสารก็คึกคักเช่นเคยอะ
สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง ทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณรัถย์ขบวนที่สามสิบจุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ
เป็นชานสูงนะครับก็เดินเข้ารถง่ายเลย
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งบริการการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางขอให้แขกทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะรักษารับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
มีล้อเป็นแผลด้วยฮะ น่าจะรถจักร มีเด็กเหมาหมู่คณะมาด้วยฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
ได้รถดอนแดวูมาสองคันเลยฮะ
โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็น ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
พลิก
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
ไม่มีไอ้นี่พลาด
และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะบริการรับใช้ท่านอีก
นั่นเลยฮะ ทีนี้เขาน่าจะจัดมาให้ตู้ต่อตู้ง่ายกว่าเยอะเลย
ใช่แต่มันโอ้โหกว่าจะนั่นนี่
เกือบเกือบเกือบจะดีอยู่แล้วแท้ๆอ่ะ
แต่กลับ แต่เราสถานีมันเมืองเลย
ผมสวัสดีครับโชคดีครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทาง ด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่งจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีชลบุรีจุดปลายทางสถานีราชบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองตะคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ห้าสองสี่ศูนย์นะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีตรังค่ะ